จุดของการกลายพันธุ์ คุณคุณที่รัก ในโลกสามมิติ ไม่มีอะไรจริง เราจะไม่พูดในที่นี้ว่า ทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะวิธีที่รับรู้สิ่งต่างๆ ในแบบสามมิติ ดูเหมือนพวกมันมีอยู่จริง เนื่องจากประสาทสัมผัสทางกายภาพของมนุษย์ ยืนยันถึงสิ่งนี้ แต่มันไม่ใช่แค่ การฉายภาพโฮโลแกรม ที่จำเป็น สำหรับการเรียนรู้จิตสำนึกที่จำกัด วิญญาณที่เป็นตัวเป็นตนอยู่ตอนนี้ เพื่อเรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตในภาพลวงตาเป็นอย่างไร โดยเชื่อว่าทุกสิ่งมีจริง การเขียนไว้ในตำราก่อนหน้านี้ว่า นี่คือเหตุผลของการดำรงอยู่ของโรงเรียน ซึ่งม่านแห่งการลืมเลือนครอบคลุมมโนธรรมที่มีอยู่อย่างจำกัด ความรู้สึกเป็นหนึ่งในการตัดการเชื่อมต่อทั้งหมดจากแหล่งที่มา ในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้มาจุติเชื่อจริงๆว่า ชีวิตถูกจำกัดให้เกิด เติบโต และตาย ดังนั้นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด จึงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ นี่เป็นภาพลวงตาเช่นกัน เพราะวิญญาณรอดตายจากการตายของร่างกาย และรวมเข้ากับร่างกายใหม่ต่อไป จนกว่าบทเรียนทั้งหมดจะถูกซึมซับเข้าใจ และเพิ่มไปยังเวอร์ชันจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น วิญญาณถึงสวรรค์แล้ว การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หมายถึง การขึ้น ขยับขึ้น ใช่ เธอก้าวขึ้นสู่ขั้นของสติสัมปชัญญะมากพอ ที่จะเข้าใจว่า เธออยู่ที่นี่ในการฝึกงาน แต่ทุกอย่างก็ชั่วคราว เหมือนกับมนุษย์ที่เข้าเรียนในโรงเรียนปกติ เมื่อขึ้นไป วิญญาณจะนำการเรียนรู้ไปพร้อมกับมัน และรวมเข้ากับเวอร์ชันที่สูงกว่าของตัวเอง ทีละขั้นตอน ก็จะไปถึงจิตวิญญาณซูเปอร์ ในทางกลับกันสิ่งนี้รวมเข้ากับพระวิญญาณองค์เดียว ซึ่งอันที่จริงแล้วคือตัวตนที่สูงกว่าของเรา เรียกอีกอย่างว่า อะตอมเมล็ดพันธุ์พระเจ้า เศษส่วนจิตวิญญาณทั้งหมดที่จุติมาบนโลก เป็นชิ้นส่วนหรือส่วนหนึ่งของวิญญาณ การตัดการเชื่อมต่อที่เห็นได้ชัดนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัว และความกลัวในจิตสำนึกของมนุษย์ทุกคน เนื่องจากคุณรู้สึกอ่อนแอ ถูกทอดทิ้ง หลงทาง โลกรอบตัวคุณจึงดูเหมือนไม่เป็นมิตรและมืดมน ทุกอย่างยิ่งยากขึ้น เมื่ออาคอนยึดครองโลก และมนุษยชาติทั้งหมดของเธอ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าระดับความยากจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่สถานการณ์นี้ทำให้การเรียนรู้ในโรงเรียนนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น โลกได้กลายเป็นหนึ่งในโรงเรียนแห่งวิญญาณที่ยากที่สุด แผนการอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับดาวเคราะห์ ดวงดาวหรือกาแล็กซี่แต่ละดวงนั้นพิเศษมาก จนจิตสามมิติไม่สามารถจินตนาการได้ มันจะพูดว่าอะไร เข้าใจ แต่พวกเขาติดตามโครงการอย่างครบถ้วน และไม่มีอะไร และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีสภาที่เหนือกว่าเสมอ ที่สามารถส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในไทม์ไลน์ของตนได้ในที่สุด เพราะภายในแผนที่ไม่มีข้อผิดพลาด ยังมีความเป็นไปได้ และการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ใช้งานได้ และประสิทธิผลดีขึ้น ทุกอย่างคือการเคลื่อนไหว และวิวัฒนาการภายในจักรวาล ที่ไม่สิ้นสุด คงไม่ต่างอะไรกับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ จุดประสงค์ภายในโรงเรียนแห่งความเป็นคู่นี้ สิ้นสุดลงแล้ว วันที่รอคอยมานาน มาถึงแล้ว เมื่อแอปเปิลแห่งดวงตาแห่งกาแล็กซี่จะเปิดตัวครั้งแรกของเธอ โลกได้เข้าสู่ออกเทปของเกลียวกาแล็กซิก และนั่นเปลี่ยนการสั่นสะเทือนและความถี่ของมัน ความถี่ดังกล่าวจะทะลุม่านและจิตสำนึก เป็นอิสระจากข้อจำกัดของมัน ภาพลวงตาทั้งหมดจะสลายไปอย่างรวดเร็ว และไม่มีประเด็นใดที่จะใช้บทเรียนเรื่องความเป็นคู่อีกต่อไป เนื่องจากทุกๆจิตสำนึกที่ยังคงอยู่ที่นี่ จะรู้ได้ตลอดเวลา ว่าจริงๆแล้วเป็นใคร มันจะเหมือนกับการใช้บทเรียนระดับแรกของนักศึกษา มหาวิทยาลัย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่โลกกำลังดำเนินการอยู่นี้ เรียกว่า จุดการกลายพันธุ์ ก่อนหน้านี้ฉันได้เขียนชื่อ จุดศูนย์ อันที่จริงแล้วมันคือส่วนโค้งงอในไทม์ไลน์ ที่จะส่งโลกและมนุษยชาติของเธอไปสู่ทิศทางใหม่ในวัฏจักรใหม่ ยุคใหม่ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นความจริงที่วิญญาณที่ยังไม่พร้อมสำหรับการเรียนรู้จะต้องย้ายไปโรงเรียนอื่น นั่นคือดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่ทายาทของโลกใหม่จะมีจิตสำนึกที่กว้างขึ้น จากจุดแห่งการกลายพันธุ์นี้ ซึ่งจะมาจากรุ่นวิญญาณที่สูงขึ้น จุดกลายพันธุ์ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับบ้าน จิตสำนึกที่ไปถึงระดับความถี่ของมิติที่ห้า สามารถนำทางคลื่นมิติที่สูงกว่าได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนถึงมิติที่เก้า ซึ่งช่วยให้มีการขยายที่เอื้อต่อการกระจัดในทันที ผ่านดาวเคราะห์และผ่านดวงดาวอื่นในกาแล็กซี พอร์ทัลเพชร ประตูมิติ จะให้การขนส่งที่รวดเร็ว และเหลือเชื่อนี้ บรรดาผู้ที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในขณะนี้ ในช่วงการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ จะได้รับความพึงพอใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ในวันแรกๆของโลกใหม่ แต่ไม่มีอะไรเทียบได้กับความปีติยินดี ความสุขที่ได้ทบทวนการต่อสู้ที่ยากลำบาก และการดิ้นรนเอาชีวิตรอดที่ต้องเผชิญ ในค่ำคืนอันมืดมิด และยาวนานของจิตวิญญาณ ทุกคนจะสามารถทบทวน จดจำ และบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาไปชั่วนิรันดร์ จะไม่มีการลืมอีกต่อไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริง รวมทั้งความจริงที่ว่า แต่ละดวงได้สัมผัสกับภาพลวงตามิติที่สาม เพื่อหลีกเลี่ยงคำถามที่ไม่จำเป็น ฉันทิ้งข้อมูลที่ หนึ่งต่อสาม ของมนุษยชาติกำลังผ่านจุดศูนย์ไว้ที่นี่ และหากคุณสนใจสิ่งนี้ อ่านหรือฟังเนื้อหานี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิญญาณนั้นอย่างแน่นอน แน่นอนว่าคุณมีเส้นทางที่แน่นอน แต่ก็เพียงพอแล้วที่แต่ละคนจะทำตามขั้นตอนที่เหลือทุกอย่างกำลังจะจบลง และเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจบลง มันจะไม่มีจุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นของเวลาใหม่ นี่คือจุดกลายพันธุ์จริงๆ เป็นเส้นโค้งที่จะเหวี่ยงวิญญาณทั้งหมดขึ้นสู่โลกใหม่ ในที่สุดเวลาก็มาถึง ฉันคือวิสตาโฟซี ภารกิจของฉันคือการตรัสรู้ นามัสเต